5 คอนโดพร้อมอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ที่สำคัญทำเลดี มาพร้อมของแถมอีกเพียบ มีที่ไหนบ้างตามไปดูกันเลย 1. The Trust Residence ย่านรัชดาพระราม 3 ทำเลทองใจกลางย่านพระราม 3 มาพร้อมพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ให้คุณผ่อนคลายยิ่งขึ้น 2. ดีคอนโดแคมปัสรีสอร์ทย่านราชพฤกษ์จรัญ 13 ทำเลใจกลางเมืองเดินทางได้สะดวก ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ 3. คอนโดมิเนียม The Niche ID ย่านพระราม 2 เฟส 1 เดินทางสะดวกติดริมถนนใหญ่ ตกแต่งแล้วพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที 4. Aspire ย่านสาทรตากสิน อยู่ในทิมเบอร์โซน ครบครันกับกิจกรรมจากพื้นที่ของส่วนกลาง ตอบโจทย์ให้ลงตัวได้ทุกไลฟ์สไตล์ 5. Origin ย่านพระราม 2 ทำเลดี เดินทางง่าย เฟอร์นิเจอร์ครบครัน ที่สำคัญแพ็คกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เตรียมแพ็คกระเป๋าให้พร้อมและรับข้อเสนอสุดพิเศษจาก Jaymart ได้แล้ววันนี้